สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะจ๊ะ คนละ1ไลค์1แชร์ค่ะสำหรับคนที่เข้ามาใหม่นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย เพิ่นกว่าจะได้กินข้าวสายหน่อย เลย มาสายไปด้วยเลย วันนี้อากาศร้อนมากทุกคนร้อนมากๆเลย อ่ะมหาเทพอ่ะชวนเราอ่ะ ขอทำการเชิญผู้ร่วมชะตากรรมเพิ่ม โอเคเราได้ผู้ร่วมชะตากรรมเพิ่มละ ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะจ๊ะ โอ้โหร้อนมาก อ่ะ
นึกว่าจะไม่มาซะแล้ว
โอ้โห มีการบอก ไฮพี่พลอยมาไฮสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะฮัลโหลสวัสดีฮัลโหลพี่พลอยสวัสดีจ้าให้เสียงเอ๊ะเสียง ไป ยกถังทรายแมวนิดนึงแล้วก็ไป ปล่อยน้องแมวเป็นอิสระ ช่วง stream เกม
ทีมของคุณเป็นฝ่ายแบก
มาเราอยู่เลนกลาง อะไรแบนแกลนแบนแกลนแกลน <laughs> มีทานแมวเหรอใช่จ้ะที่บ้านมีแมว8ตัวจะให้พูดถึงตัวไหนล่ะ ตัวที่1ถึงตัวที่8อ่ะเลือกมาสักตัว เอาเพศผู้เพศเมียบอกมาได้
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
เอาเมียใช่ไหม
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
ทุกตัว ไล่มาตั้งแต่อายุมากสุดก็คือชื่อน้องนีโน่นะจ๊ะ เอ้ยไม่ใช่นี่น้องนีโน่ตายไปละ
ตาคุณเลือกแล้ว
<laughs> เอาใหม่ชื่อน้องทอมนะคือที่ชื่อน้องทอมเนี่ยเพราะว่าลายเขาจะเหมือนทอมแอนเจอรี่ถ้าใครเคยดูการ์ตูนทอมแอนเจอรี่นะแค่ส่วนปลายหางเขาไม่มีสีขาว
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก ของคุณเป็นฝ่ายเลือก
อายุตอนนี้ก็เกือบจะ20ปีแล้ว ก็ตอนนี้มีปัญหาเรื่องคือดวงตาก็เริ่มฝ้าฟาง มองแบบตาลอยแล้ว <laughs> ไม่ทันอ่ะ พ่อคุยโทรศัพท์ ไม่เป็นไร
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
ไม่เป็นไร ส่วนตัวที่สองต่อมาก็จะเป็นคู่แฝด คู่แฝดบี้กับปีเตอร์ ตัวเนี้ยคือ ลายเขาจะคล้ายๆ Scottish Fold ก็คือแบบพี่สาวเห็นนี่คือแบบถูกใจมาก แล้วตาตัวหนึ่งอ่ะจะตาสีฟ้าอีกตัวหนึ่งจะแบบตาสีใสๆ ส่วนตัวต่อมาก็จะเป็น
เหลืออีก 10 วินาที
น้องสาวอีกห้องหนึ่งของบี้กับปีเตอร์เนี่ย ก็คือชื่อหนูแดง ตัวเนี้ยตาเขาจะสวยมากเพราะตาเขาจะเป็นสีมรกต เป็นลูกสาวตัวแรกในบ้าน จบเร็วนะ <laughs> มาเร็วนะ ถ้าเล่นตานี้ <laughs> ถึงตัวที่ได้แล้ว ตัวต่อมาก็จะเป็น จี้ จี้คุงเป็นแมวน่าจะผสม เปอร์เซีย เพราะว่าน้องขนยาวอยู่ขนยาวพอสมควรยาวกว่าแมวบ้านทั่วไปเลย น่าจะเป็นแบบพันธุ์ผสม